สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนเด้อนะครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ครับ วันจันทร์นี้นะครับ ก็เป็นวันพระด้วยนะครับ ทุกคนนะครับ เมื่อเช้าก็พา FC ใส่บาตรนะครับนะ มีใครเข้ามานะครับ ชมคลิปบ้างก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ adisornfamily นะครับนะก็ลงคลิปไปนะฮะไลฟ์สดแล้วก็ลงเป็นคลิปด้วยนะครับ ก็FC ท่านไหน ว่างๆก็เข้าไปกดไลค์ชมโฆษณาให้ด้วยแล้วกันนะครับนะก็จะชวน FC ทำบุญอยู่เป็นประจำนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพระ สิ่งที่แอดอดิศรชวน FC ทำบุญเนี่ยก็ให้ทำอยู่เป็นประจำนะครับ ไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียวแล้วก็พอนะครับนะทำเรื่อยๆนะครับทำไปจนกว่าเราจะตายจากโลกนี้ไปนะฮะ บุญไม่มีขายใครอยากได้ต้องทำเอาสะสมเสบียงบุญไปเรื่อยๆครับทุกคนนะฮะนะใครที่ อยาก สร้างบุญบารมีนะครับ ใครที่มีความเชื่อแล้วกันเนาะใครที่มีความเชื่อเรื่องบาปกรรมมีจริงเวรกรรมมีจริงนะครับ ก็ ชวน FC ทำบุญครับ ใครไม่เชื่อก็มองว่าเป็น เพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับนะแอดอดิศรก็ ชวน FC ทำบุญอยู่เป็นประจำนะฮะนี่หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับ ก็ไป ออกไปธุระนะไปซื้อของให้พ่อตานะครับ แล้วก็แวะ ร้านสะดวกซื้อนะกินกาแฟแก้วหนึ่ง เอสเปรสโซ่เย็น แซ่บ เมื่อเช้าก็กินกาแฟร้อนนะครับ ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายก็จะเป็นกาแฟเย็นครับพี่น้องครับ มาดูวันนี้ข่าวคราววันนี้มีอะไรน่าสนใจนะครับ ในโลกออนไลน์ผมก็ ยังไม่ได้ดูนะ วันนี้มีอะไรน่าสนใจก็ทักมาบอกกันด้วยละกันนะครับนะโอ้เดี๋ยวโดนเพลงลิขสิทธิ์ ระวังระวัง สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีวันทำงานนะครับ วันจันทร์นะครับ วันจันทร์สดใสสดชื่นนะ <laughs> วันจันทร์สดใสและสดชื่นนะครับ ฝนตกตั้งแต่ตี 5นะครับ ทุกคนตกหนักมากนะครับนะเป็นอะไรบ้างน้ำในนานะครับ ใครมีทุ่งนานะครับ ช่วงนี้การเกษตรนะเริ่มมาแล้วนะครับ มาที่จริงก็มาตั้งแต่เดือนเมษาแล้วนะ เมษาพฤษภานะ เป็นช่วงเข้าสู่หน้าฝนนะครับ มิถุนายิ่งจะตกนะครับ ตกบ่อยกว่านี้อีกนะครับ มิถุนา จำได้ว่าปี ที่ไปกรุงเทพนะฮะที่พาคุณครูไปบรรจุจำได้ว่าโอ้โห วันที่ 6 มิถุนา โดนฝนตั้งแต่ออกจากบ้านจนถึง กรุงเทพ คือมันก็จะมีตกเป็นระยะเนาะเป็นไปจอดนอนอยู่ขอนแก่นถ้าจำไม่ผิดนะฝนตกมากแรงมากไปต่อไม่ได้ มันขับรถไม่ได้เลย ก็ไปจอดนอนอยู่ขอนแก่นนะรีสอร์ทอะไรสักอย่างไม่รู้ แล้วก็โอ้ อันนั้นก็พังอันนี้ก็พัง เป็นอะไรที่บอกโอ้โหมีแต่แนวพังนะเนาะ เราก็ไม่รู้หรอกก็เห็นมันสภาพมันข้างนอกมันก็ว่า เจอที่ไหนก็จอดนอนไว้ก่อนอ่ะเพราะว่าฝนตกนะครับมันไปต่อไม่ได้มันไม่ปลอดภัยนะครับในการขับรถใครที่ใช้รถใช้ถนนในช่วงสงกรานต์ นี่ไม่ใช่สงกรานต์นะที่สอนมั่วละ ในช่วง ฝนตกนะครับในช่วงฤดูฝนนี้นะครับก็อย่าใช้ความเร็วนะครับทุกคนเพราะว่า ความเร็วมันจะทำให้ ถ้าเกิดมันมีน้ำในผิวถนนเนี่ยมันแฉลบมันเบรกไม่อยู่นะครับเพราะว่าล้อลอย ล้ออัลลอยครับ <laughs> ล้อลอยจากผิวถนนมัน ล้อรถมันไม่ติดกับพื้นถนนเนี่ย เวลาเบรกปุ๊บมันก็เหมือนกับเบรกอยู่ในน้ำมันก็ไหลไปครับมันถลายไปเลยนะครับทุกคนนะฉะนั้นช่วงหน้าฝนเนี่ยก็อย่าใช้ความเร็วมากนะครับ ให้ไปแบบ ตามกฎหมายกำหนดแล้วกันนะครับนะ พื้นถนนเราไม่รู้บางทีเราขี่รถอยู่ทุกวันบางทีมันเป็นแอ่งนะครับ สายตาอาจจะมองเห็นว่ามันเท่ากันอยู่แต่ที่จริงมันเป็นหลุมไปแล้วก็มีนะบางทีแบบตุ้ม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 นะฮะ โอ้แบบ หัวซักหัวขวมนะครับโดยเฉพาะถนนตามบ้านนอกเรานะครับ ทำแล้วทำอีกทำนี้ทำแล้วทำอีกทำไม่เสร็จสักทีนะฮะไม่รู้ทำอะไรนักหนานะถนนตามบ้านนอกเราคือแบบ ทำแล้วทำอีกแล้วก็ทำใหม่นะครับ ก็ถนนบ้านใครที่ ทำทุกปีก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยละกันนะครับนะ เงินเยอะ เงินเยอะก็เลยต้องทำใหม่ทุกปีนะครับรื้อแล้วรื้ออีกทำแล้วทำอีกไม่เสร็จสักทีนะฮะทำไมไม่ทำให้เสร็จรอบเดียวไปเลยนะให้ใช้ได้สัก100 ปีไปเลยเนาะ ก็แทนที่เราจะได้มีงบประมาณเอาไปทำถนนเส้นอื่นต่อก็ต้องมาทำแต่ถนนเส้นเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้ มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวขี้โม้ต่อกัน ก็ช่วงนี้มีการเฝ้าระวังนะครับไม่ให้ ประชาชนนะครับ ที่อยู่ใกล้ ใกล้ เคียงกับอุทยานแห่งชาติภูพานนะครับก็คือจะมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับไม่ให้เข้าไปเก็บของป่านะทุกคนนะตามที่ได้มีการ ประกาศปิดป่าไปนะครับนะอุทยานนะครับ ทุกแห่งในประเทศไทยอ่ะช่วงนี้เป็นช่วงปิดนะครับปิดไม่ให้เข้านะครับไม่ให้เข้าไปเที่ยวนะครับแล้วก็รวมถึงไม่ให้เข้าไปหาของป่าด้วยนะครับชาวบ้านนะครับที่เคยมีอาชีพนะเก็บเห็ดเพาะของป่าหน่อไม้นะครับช่วงนี้เข้าป่าไม่ได้นะครับก็มันมีการ หนึ่งก็คือ การเข้าไปเนาะก็ส่วนใหญ่ก็เป็นชาวบ้านเนี่ยเนาะบางทีก็เอาขยะเข้าไปแล้วก็ทำให้สิ่งแวดล้อมได้รับความเสียหายเนาะแล้วก็ ทิ้งขยะนะครับเขาก็มี มีรูปมีหลักฐานมาให้ดูนะครับ เขาก็ถ่ายรูปถ่ายอันนี้มาให้ดูว่ามีการทิ้งขยะนะครับสำหรับคนที่เอา ไปหาของป่านะทิ้งขยะ มันเป็น สิ่งที่ไม่น่าดูนะครับ ก็มีการ ตั้งจุดสกัดเนาะ ก็รณรงค์นะครับ ช่วงนี้ก็อย่า เข้าป่ากันนะครับอย่าเข้าป่ากันนะ อย่าเข้าป่าอุทยาน ถ้าป่าใกล้บ้านท่านถ้าไม่ใช่อุทยานก็ไปหาของป่าได้ครับแต่ถ้าเป็นพวกอุทยาน ช่วงนี้เขาไม่ให้เข้านะครับทุกคนนะฮะก็ดูศึกษาหาความรู้จากเพจด้วยนะครับนะจากเพจนะฮะอุทยานต่างๆนะครับใครที่เล่นมือถือโซเชียลนะให้ติดตามข่าวสารของแต่ละจังหวัดท่านด้วยนะครับท่านอยู่จังหวัดไหนท่านก็ค้นหา ข่าวของแต่ละจังหวัดเนาะรวมถึงติดตามเกี่ยวกับ กลุ่มที่เป็นพวกเพจอุทยานด้วยนะครับอุทยานแห่งชาติตรง ของแต่ละจังหวัดตัวเองเนาะต้องติดตามเพจไว้นะครับเพื่อที่จะได้เวลาเขาประกาศอะไรจะได้รู้นะครับ รวมถึงข่าวสารของจังหวัดแต่ละ ของตัวเองด้วยเนาะ ก็ ทำให้เรา มีความรู้นะครับ ใครที่คิดว่าจะไปหาของป่าช่วงนี้อดนะฮะ วันก่อนที่ผมเล่าไปก็ที่สกลนครนี่ก็ที่สกลนครนะฮะ เขาปี๊ดนะเขาบ่ให้เข้านะครับ ชาวบ้านในพื้นที่เขาร้องเรียนนะครับ มันเป็นการทำลายป่านะครับแล้วก็เป็นชาวบ้านจากหมู่บ้านอื่นด้วยนะครับมา เข้ามาหาของป่าแล้วก็มาทิ้งขยะนะครับในพื้นที่ของชาวบ้านนะครับ เอาขนมนมเนยเอาของไปกินแล้วก็ทิ้งขยะนะครับ เมื่อวานหลายๆที่เนาะเมื่อวานหลายๆที่มีบุญบั้งไฟนะครับนะทั้งกาฬสินธุ์ก็มีบ้านนายอนะครับที่สกลนครแล้วก็ที่อำเภอพังโคนสกลนครนะก็อันนี้ที่หลักๆนะครับก็มีบุญบั้งไฟเมื่อวานนะครับนะฮะ มื้อเช้าตื่นเช้ามาเสียงหมอลำซิ่งตอนตีห้าเสียงหมอลำยังดังมาถึงบ้านแอดอดิศรนะห่างไปประมาณน่าจะประมาณ8 โล8 กิโลนะครับนะฮะ เสียงหมอลำซิ่งยังดังมาโอ้โหแสดงว่าเล่นจนซอดแจ้งครับเมื่อเช้านะบุญประเพณีของไทยบ้านนายอเนาะนะบุญบั้งไฟนะครับนะ Match day วันไหนอะ วันนี้เหรอวันนี้ลิเวอร์พูลมีฟุตบอลเหรอครับผมก็ไม่ได้ตามข่าว อืม กรุงเทพมหานครจับมือกับ Google ใช้ AI แก้ปัญหารถติดนะครับโปรเจกต์ Green Light ก็จะใช้ AI ในการ จับจังหวะรถนะครับ เพื่อลด รถติดตรงแยกที่รถแน่นๆทั่วกรุงนะครับก็เป็นการระบายรถโดยที่ดูจากปริมาณรถนะครับไม่ได้อาจจะไม่ได้จับเหมือนแต่ก่อนที่แบบ นานมากบางทีตามสี่แยกต่างๆนะครับยิ่งติด ยิ่งนานปล่อยยิ่งติดนาน โดยเฉพาะพูดง่ายตรงนั้นอ่ะสามแยก สามแยกสามแยกศรีนครินทร์ตรงแถวแถว ตลาดตลาดเอี่ยมสมบัติอ่ะ ตรงนั้นน่ะก็ติดนานนะกว่าจะโอ้กว่าผมจะเลี้ยวได้โอ้โหจะเลี้ยวถ้าเลี้ยวซ้ายถ้าเลี้ยวซ้ายปั๊บก็ไปสีไอไปห้างซีคอนนะครับ เลี้ยวขวาก็มาทางโรงเรียนนะครับนะตรงไปก็ไปนู่นอ่ะ ไปสุขุมวิทใช่ไหมอืม ก็ทุกพื้นที่แหละผมว่าตามสี่แยกนะติดอยู่แล้ว <laughs> ติดอยู่แล้ว ติดน้อยติดมากก็บางทีก็ขึ้นอยู่กับ รถที่จอดด้วยนะบางที พี่ๆแท็กซี่บางทีเขาจอดรถจอดรับไอ้ผู้โดยสารนะ ก็จะมีติดบ้างนิดหน่อยแต่ว่าติดแป๊บเดียวนะครับ รถใหญ่บางที เขาก็จอดแป๊บเดียวนะเขามีสถานีอยู่แล้วนะครับนะ ส่วนใหญ่จะเป็นรถที่วิ่งทั้งวันนะครับเนาะ ส่วนใหญ่ ก็มีคนเดินทางตลอดแหละ ขอบคุณสิ่งที่ ฝ่ายค้านทำด้วยนะครับนะในการ กระทุ้งเกี่ยวกับสิทธิประกันสังคมนะฮะในการทำฟันนะครับ ปีละ900บาทนะครับ มัน ไม่สมเหตุสมผลเห็นไหม การที่มีฝ่ายค้านดีๆกระทุ้งนะครับรัฐบาลนะครับ ก็ดีครับทำให้ประชาชนอย่างพวกเรานะครับที่ใช้ประกันสังคมมันก็ ทำให้เราสิทธิ์ของประชาชนน่ะมันก็ถูกแก้ไขนะครับเนี่ยเขาก็ มีการ โปรโมทในโลกออนไลน์เนาะทุกคนเนาะก็ ไม่เอาแล้วนะครับทำฟันปีละ900ประกันสังคมเตรียมขยายสิทธิ์ทำฟัน นะครับทั้งรัฐและเอกชนฟรีไม่ต้องสำรองจ่ายนะครับไม่จำกัดวงเงินด้วยแล้วก็ไม่จำกัดครั้งด้วย ก็อย่างที่เขาเล่าไปครับ คือ ฟัน มันมีผลกับระบบประสาทมันไม่ใช่แค่ เขาเรียกอะไร ฟันมันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายแล้ว มันก็มีส่วนสึกส่วนหลอนะครับเช่นฟันแตกฟันผุเนาะปัญหาสุขภาพฟันก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับทุกคนแอดอดิศรก็เป็นอยู่นะครับนะฟันแตกนะครับ จากการเคี้ยวข้าว จากการเคี้ยวข้าวแล้วมันมีเม็ดหินของโรงสีอ่ะ มันติดมากับเม็ดข้าวผม ก็กัดนะครับ <laughs> ฟันก็แตกนะครับทุกคนนะฮะ ผมก็มีปัญหาฟันอยู่เหมือนกันนะทุกคนนะครับ ก็ยังไม่ได้ไปหาหมอเลยก็ถ้าเขา อันนี้ก็ไม่แน่อาจจะไปปรึกษานะครับทางพวกคลินิกทันตกรรมก็ได้ที่เขา ที่เขาทำฟันโดยใช้สิทธิประกันสังคมนะเพราะว่าจ่ายประกันสังคมอยู่แล้วทุกปีทุกเดือน นะครับถ้าไปโรงพยาบาลโอ้โห กว่าจะไปกว่าจะกลับเสียเวลามากเลยนะครับไปพวกคลินิกทันตกรรมที่รับประกันสังคมดีกว่าผมว่าอย่างน้อยๆ ถ้าไปโรงพยาบาลรัฐโอ้โห ไม่รู้ตอนไหนจะเสร็จนะครับแทบถ้าไม่จำเป็นแทบไม่อยากไปเลยทุกวันนี้ <laughs> โรงพยาบาลรัฐนี่คือ เพราะว่า หนึ่งก็คือผู้ใช้บริการเยอะครับ มันอาจจะไม่รวดเร็วเท่ากับเราไปภาคเอกชนนะครับภาคเอกชนคลินิกที่เขารับเนี่ยหนึ่งก็คือ เราได้นั่งตากแอร์ครับอยู่สบายๆแค่รอคิวเฉยๆนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยไปปรึกษาคุณหมอดูผมก็ ไม่รู้ว่าจะได้ถอนหรือจะได้อุดเหมือนกัน อ่ะมาดูอีกสักข่าวหนึ่งมีอะไรน่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับพวกเรา มีอะไรน่าสนใจบอกกันได้นะครับใต้คอมเมนต์นะครับทุกคน ไม่ได้ไปภูทับเบิกนานแล้วเนาะ เห็น เขา แชร์ ภาพสวยๆมาก็คิดถึงนะตอนนั้นไปหน้าฝน ภาพสวยๆอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ตอนนั้นรู้สึกว่าฝนตก <laughs> ฝนตกเราไปยืนถ่ายรูปหน่อยนึง แต่ว่าเมฆนะเยอะมากเลยเหมือนแบบโอ้วิวดีครับแต่เสียดายคือ ฝนตกวันที่พวกผมไปนะครับนะสมัยนั้นกล้องมือถือก็ไม่ค่อยสวยด้วยนะครับ สมัยที่ไปภูทับเบิกสมัยนู้นนะครับภาพก็ไม่ค่อยสวยด้วยสวัสดีจ้าคุณเอี้ยงสาวลาว Channel นะสวัสดีครับนะสบายดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนเด้อนะครับ ขอบใจหลายๆนะครับนะฮะ ผู้สาวจาก เมืองลาวนะครับ สวัสดีเด้อ มาส่งกำลังใจค่ะนะครับ ขอบใจหลายๆครับ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับนะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับ ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ รวมทุกๆประเทศเลยนะครับ FC เราก็มีหลากหลายขึ้นอยู่กับว่าใครว่างไม่ว่างนะครับนะบางทีพี่ๆเขาทำงานอยู่เขาก็ไม่ได้มา เข้ามาทักทาย แต่ว่าหลังจากที่ลงไลฟ์อ่ะส่วนใหญ่จะคอมเมนต์แล้วมันก็จะดีดมาครับนะฮะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับนะทั้งพี่สมใจที่เยอรมันนะครับ แล้วก็มิสเตอร์ฟรานซิโกนะอยู่ฟิลิปปินส์นะฮะแล้วก็ ทั้งนี่แหละ ทางเมืองลาวนะครับ ก็ขอบคุณขอบคุณนะฮะ ก็สำหรับไลฟ์นี้กับบ่มีอย่างไรครับ <laughs> มีแค่นี้แหละเปิดการมองเห็นช่องด้วยการกดไลค์ด้วยครับเด้อนะครับ ก็ ขอบคุณกำลังอกกำลังใจนะครับ ที่มาทักทายกันนะครับนะไทยลาวเขาก็เป็นบ้านที่อันเป็นประเทศเพื่อนบ้านกันนะครับเนาะ อัน แอดอดิศรนะครับ ก็เคยไปเมืองลาวนี่3เทื่อนะครับ เคยไปเที่ยวอยู่3เทื่อ อยู่ประเทศอะไรอยู่ไทยแลนด์นี่แหละนะครับ อยู่เมืองไทยครับผมนะครับไปเมืองลาวนี่3เทื่อนะพี่น้องไปทางมุกดาหาร2ครั้งนะครับนะไปไหว้พระธาตุครั้งหนึ่งแล้วก็ไปเล่นสงกรานต์อยู่เมืองลาวเทื่อนึงนะครับนะแล้วก็ ครั้งที่3นี่ไป ทางบึงกาฬนะครับ นั่งเรือ ขึ้นไปทางเมืองลาวนะครับ เขาก็มีพี่สาวนะครับ มีพี่สาวใจดีท่านนึงนะครับนะเพื่อนเป็นพิธีกรรายการดังของทางเมืองไทยเฮาเนาะ รู้สึกว่าเพื่อนสิเป็นพิธีกรของไทยบ้านนะครับไทยบ้านทีวีนะครับอันเอ้ยแหล่นะครับ ก็เพื่อนเป็นพิธีกรดังทางลาวนะครับ ก็ขอบคุณพี่แหล่ด้วยนะครับ ที่พา ผมกับนุกไปเที่ยวนะครับ ที่แขวงบริคำไซนะเมื่อน่าจะประมาณ4ปีที่แล้วเนอะเอ้ยเนาะนะฮะก็ถ้ามีโอกาสก็คงสิได้ไปแขวงบริคำไซอีกเด้อ <laughs> เราพาไปเดินตลาดเนาะไปกินเนื้อย่างอยู่ลาวโอ้แซ่บหลายครับนะขอบคุณทาง FC แฟนคลับทางสปป.ลาวด้วยครับ ถ้ามีโอกาสก็คงสิได้ไป ทางลาวอีกนะครับ ก็รอโอกาสจังหวะเวลาครับผม ขอบคุณน้องขอบคุณคุณเอี้ยงสาวลาวนะครับ แล้วก็ขอบคุณคุณวิลาวันด้วยนะครับ มาทักทายนะครับสำหรับเที่ยงนี้ก็ มันบ่ายโมงหรือยังนี่โอ้ยบ่ายโมง 14 นาทีแล้วครับสุขกายสบายดีพี่น้องปองปายสุขสุขคนขอให้มีความสุขร่ำรวยจะทรัพย์สินเงินทองมีเงินมีทองมีโชคมีลาภกันทุกท่านทุกคนนะครับเฮงๆรวยๆปังๆมื้อนี้วันพระเด้อนะครับแม่นไผเป็นชาวพุทธก็อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระกันเด้อนะครับสวดบทพระมหาจักรพรรดิแล้วก็บทอื่นๆที่พระคาถาเงินล้านนำนะครับใครอยากรวยใครอยากมั่งใครอยากมีสวดพระคาถาเงินล้านด้วย30จบนะครับนะแล้วก็คาถาบทอื่นๆก็สวดเอาตามที่ท่านนับถือนะครับนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดก็ขอพรกับเพื่อนเอาเด้อแอดอดิศรก็นับถือพระพิฆเนศครับก็ขอเพื่อนนำเพื่อนเรียบร้อยแล้วเมื่อเช้านี้นะฮะ